อ่ะ นี่ค่าจ้างเลยน้อง
ขอบคุณครับ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่แต่ต้องขอบคุณน้องต่างหากอ่ะแล้วตกลงพรุ่งนี้อย่าลืมมาช่วยพี่อีกนะ
โอเคครับ
ดีกันไปละ
ครับผมสวัสดีครับโอ้ยเฮ้ยเพื่อนหลังไม่น่าเชื่อเลยนะโอ้ยเราเล่นละครแป๊บเดียวได้เงินเยอะขนาดนี้เลย
เฮ้ย อย่าใช้คำว่าเล่นละครเขาเรียกว่าการสร้างความสนใจให้กับสินค้า
จริงเว้ยเฮ้ยว่าแต่ว่าไอ้สายรัดเนี่ยมันจะใช้ได้ผลจริงเหรอ
อ้าวต้องได้ผลสิแกรู้หรือเปล่าว่าสายรัดเนี่ยได้รับมาตรฐานนาซาเลยนะ
เฮ้ย นาซา นาซานี่มันเหมือนกับนาซาเปล่าวะ
น่าจะเปลี่ยนชื่อจากไอ้เบิ้มเป็นไอ้บื้อ นาซามันก็นักร้องสาว3คนที่ร้องกับบูดาเบสอะ
อ๋อ ซาซาใช่ไหม
วงเดียวกัน นี้ฉันยังไม่มองใคร
อ๋อเหรอ
นี้กำลังสบาย
อ๋อเหรอ
โอ้ยก็บอกแล้วไงว่ามันหลอกลวงยังจะไปเชื่ออีก
คนเขาใช้ได้ผลกันตั้งเยอะตั้งแยะนายอะยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ไม่ได้ยุ่งเขาเรียกว่าแค่หวังดี
ฉันไม่ต้องการ
โอ้ยนี่สองคนนี่เอะอะโวยวายอะไรกันจ๊ะ
พี่พีทครับก็ยายติ๊ดแตกเนี่ยแหละครับไปซื้อสายรัดข้อมือบ้าบออะไรเนี่ยมาใช้บอกว่าไม่ได้ผลไม่ได้ผลยังจะมาเถียงอีก
นายอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยคนเขาใส่กันทั้งบ้านทั้งเมือง
สายรัดข้อมือใช่ไหมจ๊ะ
พี่ฉันคนหนึ่งเนี่ยแหละที่ไม่มีเพราะพี่ฉันเนี่ยนะไม่งมงายเหมือนกับเธอไงจริงไหมครับพี่พีท
มันไม่เกี่ยวกับงมงายสักหน่อยผู้หญิงที่เขารักสวยรักงามนี่นะเขาก็ใส่กันทั้งนั้นแหละจริงไหมคะพี่พีท
ใช่เลยน้องอ้อม
พี่ฉันคนหนึ่งนี่แหละที่ไม่ได้ใช้เพราะพี่ฉันเนี่ยนะไม่อ้วนอืดเหมือนกับเธอไงใช่ไหมครับพี่พีท
จ้ะ
เห็นไหมมีแต่เธอนี่แหละที่ใช้
ใครบอกเราจะน้องนัท
นี่ นี่คุณเมย์ใส่ด้วยเหรอคะ
แน่นอนค่ะใครๆเขาก็ใส่กันทั้งแฟลตแหละแหมเมย์ไม่ยอมหลังเขาตกเทรนด์เหมือนใครบางคนหรอก
พอดีว่าพีทนี่ไม่ต้องใช้หรอกนะคะสายรัดข้อมือน่ะเผอิญว่าดูดีอยู่แล้ว
ดูดีมากเลยค่ะ ว้าย นี่อะไรอะคะแล้วนี่ด้วยอะดูดีมากเลยนะคะดูดีกว่าป้าข้างบ้านนิดนึง
ต้องใส่สองเส้นเลยเหรอคะ
แน่นอนค่ะเมย์ถึงได้หุ่นดีแล้วก็กระชับแบบนี้ไงนะคะ
อ๋อนึกว่าเส้นเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่ต้องใส่หลายๆเส้น
พอนะครับนัดว่านะใครจะใช้ไม่ใช้เนี่ยก็แล้วแต่คนละกัน
อ้าวตะกี้ยุ่งเรื่องฉันอยู่เลย
บอกว่าไม่ได้ยุ่งแค่หวังดี
ไม่ต้อง พี่เมย์คะไปกันเลยค่ะ
ไปเถอะ เราหุ่นดีเนาะ
นี่เราก็ขาวขึ้นนะคะเนี่ย
ใช่สิคะคุณนกกระพร้อมผอม
อุ้ย ไอ้ที่แตก ไม่รู้ไปหลงเชื่อได้ยังไง ดีนะที่พี่พีทไม่หลงเชื่อไปด้วยอีกคน
เออจ้าใช่ พี่ไม่ใช้หรอก ไม่เชื่อ
เดี๋ยวพี่
ครับ มาครับ ขอให้ผอมนะครับ
สวัสดีครับ
เอา wristband Smart and Slim 10 เส้น
ฮะ ขอประทานโทษนะครับซื้อไปรัดแขนหรือว่าซื้อไปมัดแหนมครับ
รัดปากแกสิ
โอ้ใจเย็นๆครับคุณลูกค้า พี่บอกแล้วไงว่าอย่าเถียงลูกค้า
แต่ว่าของเรามันเหลือแค่2 เส้นเองนะพี่
นี่เหรอ อ๋อมีสิถอดมาเลยถอดมาเลยถอดมา
ถอดมาเลยมาทำไม
นี่ครับของที่คุณต้องการครับ
แต่นี่มันมีแค่8 เส้นฉันเอา10 เส้นนะ
แหม สวยๆอย่างคุณเมย์เนี่ยไม่ต้องใช้ถึง10 เส้นหรอกครับ8 เส้นก็เอาอยู่แล้วครับ
ปากหวาน
หวานแล้วอยากกินไหมล่ะ
กินแต่ฉันเนี่ยไม่ชอบกินสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ตายเมื่อไหร่ล่ะ
อย่านะเมื่อกี้พูดเองไม่ใช่เหรออย่าเถียงลูกค้า หมดสักที
อ่ะส่วนแบ่งสำหรับวันนี้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องถ้าเกิดว่าพี่มีวิธีทำให้น้องได้เงินเยอะกว่านี้สนไหม
แล้วเราจะตอบว่าไงวะ ถ้าเราตอบว่าสนเนี่ยเขาต้องมองว่าเราโลภเราต้องตอบว่าไม่สน
ไม่สนพี่
ไม่สน
ครับ
งั้นก็ไม่ต้องเอา
แหมสนสิครับ ลองใจ
ถ้างั้นก็มาลงทุนกับพี่สิ
ลงทุนยังไงอะครับ
คืออย่างนี้นะน้องมาลงทุนกับพี่ 5,000 นะพอขาย wristband หมดเอาไปเลย10,000
10,000
เดี๋ยว ถ้าเอาเงิน10,000เนี่ยมาลงทุนต่อพอขายหมดปุ๊บเอากลับไปเลย 50,000 50,000 เดี๋ยว แต่ถ้าน้องหาคนมาลงทุนต่อได้อีกนะพี่เพิ่มให้อีกคนละ 3,000 บาทต่อเดือน
3,000 บาทต่อเดือน อย่างนี้ฉันก็ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเจ๊งอแล้วสุวะ
แล้วฉันก็ไม่ต้องขโมยขนมร้านแกกินแล้ว
นี่แต่ถ้าน้องไม่สนใจก็เอาเศษเงินไป
สนสิครับพี่สนสิครับสนครับ
ตกลงลงทุนกับพี่ใช่ไหม
ครับผม
ดีมาก เดี๋ยวแต่ว่ามันลงทุนหุ้นละ 5,000 นี่ให้มา 3,000 อ่ะจ่ายมาอีกคนละ 2,000 จ่ายมา
ขาด 2,000 นะครับ
ต้องจ่าย
ขาดอีก 2,000 จ่ายมาเลยจ่ายมาเลย
หวานพืชต้องหวังผลเว้ย คนละ 2,000 เอามาหน้าคิดมากเอาเลยครับ
ดีมากครบละ 5,000 แล้วรอเลยรับรองรวยแน่นอนแล้วเจอกัน
ครับ
ก่อนนะ
ครับผมพี่ ขอบคุณนะครับพี่ที่ให้โอกาสผมร่วมลงทุน
ต่อไปนี้เราจะรวยกันแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเป็นนักธุรกิจแล้ว
แค่พี่3คนลงทุนคนละ 5,000 จากนั้นพี่ก็หาคนอื่นมาเพิ่มทุน
และหลังจากนั้นพวกพี่3คนก็นอนรอรับเงินทุกเดือนทุกเดือน
มันจะเป็นไปได้หรอ
นี่แสดงว่าไม่เชื่อกันถ้าอย่างนั้นกลับเถอะเบิ้ม
เดี๋ยวสิใจเย็นๆหน่อย
นี่ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่เงินมันตั้ง 5,000 เชียวนะ
โอ้โหแค่ 5,000 เท่านั้นเองครับพี่ลองคิดดูนะครับ ทุกเดือนมีเงินเข้ากระเป๋าโดยที่พี่3คนไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ
ถ้ามีเงินเดือนพี่ก็จะเลิกเป็นนักร้องคาเฟ่จะได้ไม่ต้องเจอพวกเสียบ้ากามพวกนั้น
ใช่
แล้วพี่ก็จะเก็บเงิน แต่งงานมีลูก
แค่มีลูกอ่ะปรึกษารังก็ได้รังรับออกแบบบุตรและธิดาทั่วประเทศ
ถ้าเจ๊มีเงิน
อะไรครับ
เจ๊ก็จะปิดร้านเสริมสวยเชอรี่เธอจะไปทำงานที่ไหนก็ไป
ทำไมทำทิ้งกันอย่างนี้ล่ะ
เพราะว่าเจ๊จะไปเกาหลีจะไปทำศัลยกรรมเอาให้สวยเผื่อเข้าตาเขาจะได้เป็นนักร้องเกาหลีแบบ Wonder Girl ไง Nobody nobody but you nobody nobody but you
ที่เกาหลีเขารับตัดหัวเลยครับ
ตัดหัวแก
อ้าวพี่เชอรี่ครับ ถ้าหากว่าเป็นพี่เชอรี่ได้เงินมาเนี่ยพี่เชอรี่จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
เชอรี่ไม่อยากได้หรอกค่ะ
เอาทำไมล่ะครับ
เชอรี่ก็แค่มีคนที่รักอยู่ข้างๆเราเนี่ยก็พอแล้ว
อ๋อ แล้วตกลงพี่เชอรี่ไม่สมัครใช่ไหมครับ
2 หุ้น
อ้าวไหนบอกว่ามีคนที่รักข้างๆก็พอแล้วไง
ก็ตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะโสดสดใส ใครอยากกินเชอรี่เชอรี่ยกมือขึ้นเร็ว
เอาละครับเอาละเอาละตกลงว่าทุกคนสนใจที่จะสมัครใช่ไหมครับ
มา
โอ้ดีมากครับ น่าเป็นนักร้อง